ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีไปทำงานกันนะคะ วันนี้มารื้อผักกาดขาวกับรื้อผ้ายาง หนาวไหมคะ อาโดโยกามิล่ะ <laughs> เอาซ้อมไปด้วย ไปค่ะ ไปขึ้นรถกัน นี่ตอนนี้เราก็มาถึงสวนผักกาดขาวแล้วนะคะ นี่ที่เห็นทั้งหมดนี้วันนี้เราจะรื้อทิ้งทั้งหมดเลยค่ะ ปีที่แล้วปลูกช้ากว่ากำหนด หัวมันก็เลยไม่เข้าเห็นไหมคะ นี่ เราก็เลยต้องมารื้อทิ้งทั้งหมดเลย สวัสดีค่ะ miti indy นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารื้อผ้ายางแล้วก็รื้อผักกาดขาวค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นด้านหลังทั้งหมดเนี่ยค่ะ เราจะรื้อทั้งหมดเลย คือ ปีที่แล้วอะค่ะ เราปลูกผักกาดขาวช้ากว่ากำหนดเนาะ มันทำให้ผักเรามันไม่เข้าหัวเนี่ย เห็นไหมคะ มันไม่เข้าหัวก็เลยจะใช้ทำกิมจิไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟันทิ้งทั้งหมดเลยค่ะ เพราะที่ตรงเนี้ยปีนี้เราจะทำการเพาะปลูกผักชนิดอื่น แต่ยังไม่รู้ทีนะคะว่าจะปลูกอะไร ไปกันค่ะ เราไปทำงานกัน วันนี้อุณหภูมิเห็นไหมคะ ข้างหลังมีแต่หมอกเลย วันนี้จะหนาวนิดนึง ก่อนจะทำการรื้อเราจะเก็บท่อเก็บอะไรก่อนนะคะ เราจะทำการเก็บสายยาง เก็บอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราก็จะมารื้อผักแล้วก็รื้อผ้ายางนะคะ เราก็เลยต้องตัดผักเนี่ยค่ะ ออกจากผ้ายางก่อนตัดขั้วผักแบบนี้ เพื่อให้ทำการรื้อผ้ายางง่ายๆ อ๋อ หักเลย หักแล้วหักแล้วไม้มัน ผุหมดแล้ว เอาเด้อ ซ่อมให้น้องด้วย อ่อย นะคะเอาสำรอง เนี่ยค่ะ เราก็จะต้อง ตัดผักออกจาก ผ้ายางแบบนี้นะคะ เราจะได้รื้อผ้ายางออกง่ายๆ งานหลังจากนี้ไปช่วงที่เตรียมการเพาะปลูกจะเหนื่อยแล้วค่ะ ก็ช่วงไหนก็สบายก็สบาย แต่ช่วงเนี้ย ช่วงเตรียมดินเตรียมการเพาะปลูกเนี่ย จะเหนื่อยมากๆ เพราะที่นี่
Okay.
เราอยู่สวนประจำไงคะ เราก็จะทำทุกขั้นตอนเลย อย่างวันเนี้ย กว่าจะเสร็จนี่หอบเลยค่ะ ผักพวกนี้เราก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะ เราก็จะทิ้งในดินเนี่ยแหละ แล้วพอเรารื้อผักเสร็จเรียบร้อยรื้อผ้ายางเสร็จเถ้าแก่ก็จะเอารถมาไถดินพรวนดิน ผักพวกนี้มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้ดินตรงนี้เลยค่ะ นี่เราจะจะ ตัดผักกาดรื้อมันออกแบบนี้นะคะ แล้วเราจะได้รื้อผ้ายางแบบง่ายๆ จอบพังไปอันหนึ่งละ โอ้โห พอจริงป่ะ นะคะเราจะรื้อผ้ายางกันค่ะ
พยาเอือลือค่ะพยาเอือลือค่ะ
รื้อผ้ายางเป็นงานที่เลอะเทอะมากเลย เราก็จะรื้อผักไปด้วยรื้อผ้ายางไปด้วยนะคะ ลุงมาเอาผักอีกแล้ว พอปลาซาลางะเดี๋ยว มือแดงหมดแล้วนี่เจ็บมือหมดแล้ว เหนื่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมากินกัน หลังจากช่วงนี้ไปก็จะเข้าสู่ฤดู เพาะปลูกแล้วนะคะ หลังจากนี้ไปงานที่นี่ก็จะเริ่มเหนื่อยแล้วเพราะจะเริ่มเตรียมหน้าดิน ปูผ้ายาง อะไรต่อมีอะไร ช่วงนี้งานช่วงนี้ก็จะเหนื่อยหน่อย ตอนนี้ไปเอาน้ำมันก่อนค่ะเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวเรามาแวะชงกาแฟ กับน้ำเอาไปกินกันนะคะ วันนี้ทำงานใกล้บ้านเท่าแก่ค่ะ ก็เลยสะดวกมาเข้าห้องน้ำมากินกาแฟอะไรเงี้ยสะดวกหน่อย มาพักกินกาแฟกันก่อน อ่ะอย่ามาโดนมือ ร้อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่า น้ำเย็นเลย
อุ่นจะตาย อืมน่าคืออ่ะ เดี๋ยวคือเมียล่ะ
ขึ้นเมียขึ้นเมีย
พักกินน้ำกันค่ะ เดี๋ยวค่อยลุยกันต่อ
ออกซาสเลเมียมู
เจ็ดโมงสามสิบนาทีไปกินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเราจะย้ายสวนนะคะ เพราะตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งค่ะ ตอนนี้ไปกินข้าวก่อนหิวข้าวมากเลย นี่ส่วนนี้เราก็จะทำการรื้อทิ้งทั้งหมดเลยนะคะ เสียดายมากเลย อันนี้จริงส่วนนี้มันเข้าหัวแล้ว แต่ก็อย่างว่าค่ะ ก็เข้าหัวช้ากว่ากำหนดเหมือนกัน เพราะช่วงที่เขาทำกิมจิช่วงเดือนธันวา มันไม่เข้าหัวก็เลยใช้ไม่ได้ค่ะ นี่เราต้องรื้อทิ้งทั้งหมดเลย ก่อนกลับบ้านแวะตักผักกาดขาวให้เท่าแก่นะคะ นี่ สรุปวันนี้รื้อผักไม่เสร็จนะคะ พรุ่งนี้มาทำต่อ เดี๋ยวเช้านี้จะตัดผักให้แกก่อนที่เราจะรื้อผักกันนะคะ เช้านี้อากาศเย็นนะคะ ผักเป็นน้ำแข็งอยู่เนี่ย ผักเป็นวอลลุ่ม เอ่อ เราจะตัดผักไปให้ที่ตั้งก่อนที่เราจะรื้อทั้งหมดเลยค่ะ
ก็อย่างนี้นะคะนะคะอย่างนี้นะคะ
โอเค ตอนนี้ก็ตัดผักให้เท่าแก่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมารื้อผักทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะไปรื้อผักกาดขาวออกทั้งหมดเลย ไปแล้ว ขนขึ้นรถไปแล้ว เยอะมาก แช่ตู้ไว้ก่อน วันนี้เย็นมากเลยอากาศ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็รื้อผักรื้อผ้ายางเสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาไปสองวันเต็มๆเลย ส่วนผักพวกนี้เราก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเถ้าแก่เนี่ยจะมาทำการถ่ายดินพรวนดินตรงนี้ ผักพวกนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยเป็นสารอาหารในดิน เพื่อทำการเพาะปลูกในเดือนถัดไปค่ะ นะคะ ก็จะมีคนเกาหลีเข้ามาเอาผักเอาอะไรด้วย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ